สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใกล้สวรรค์ไปอีกขั้น ทำบุญกันเถิดหนา ยกโชค เสริมดวง คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวการทำบุญ ว่าจะได้อานิสงส์แรงทางด้านไหนกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรก การทำบุญด้วยการสร้างกุฏิถวายแด่พระสงฆ์ จะได้รับอานิสงส์กลับคืนมาในเรื่องของความเป็นอยู่ มีชีวิตที่สุขสบายไม่ลำบาก ครอบครัวรักใคร่ปองดอง มีความมั่นคงในชีวิต ด้านร่างกายก็จะเป็นคนที่มีความรู้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเรียนด้านไหนก็จะเรียนรู้ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ใครคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ภัยตัวเอง จะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายและอายุวุธต่างๆ มีอายุที่ยืนยาวเลยนะคะ มาต่อกันที่ข้อสองค่ะ หากใครทำบุญด้วยการบูรณะพระพุทธรูป แด่พระสงฆ์ จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ร่างกายสมบูรณ์ครบอาการ สามสิบสอง ผิวพรรณงามเปล่งปลั่งไม่แก่เร็ว ความเป็นอยู่ดีมั่งคั่ง ทำมาค้าขึ้น มักได้ลาภลอยอยู่บ่อยๆ ไปไหนก็มักจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครที่ได้พบเห็น ใครเห็นใครรัก พูดจาอะไรก็เป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นที่นับหน้าถือตา ชาติหน้าก็จะเป็นผู้ที่สวยทั้งรูปกายและรูปสมบัติค่ะ มาถึงข้อสามนะคะ การทำบุญด้วยการถวายภาชนะต่างๆแด่พระภิกษุสงฆ์ บุคคลผู้นั้นจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ชีวิตพรั่งพร้อมไปด้วยบริวาร มีแต่คนอาสาช่วยเหลือ หากประสบปัญหาไหนก็ตาม บริวารจะเป็นที่รับฟังและเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆ ในการติดต่อเจรจาก็ประสบความสำเร็จมากๆ เป็นคนที่มีทักษะในการพูดเป็นเลิศ เรียนด้านไหนก็มักจะได้ดีกว่าคนอื่น หัวไว และมีพรสวรรค์ในทุกๆด้าน เมื่อมุ่งไปทางไหนแล้วก็จะทำได้ดี ยามแก่ยามเฒ่าจะมีคนดูแล ชีวิตไม่ขาดสนค่ะ มาถึงข้อสี่นะคะ หากใครทำบุญด้วยการสร้างสะพาน จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่สูงส่ง คือในยามยากก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีแต่คนหยิบยื่นน้ำใจให้อยู่เสมอ เป็นที่รักของคนรอบข้าง การงานก็มีความมั่นคง ถึงเริ่มทำอะไรได้ไม่นานก็จะมีผู้ใหญ่เห็นความตั้งใจ และหยิบยื่นตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นให้ ในชีวิตครอบครัวก็เหมือนกับสะพานซึ่งแข็งแกร่งมั่นคง อานิสงส์ผลนี้ส่งผลให้เห็นทางสว่างทุกครั้งที่มืดมน เหมือนมีคนมาคอยชี้ทางให้นั่นเองค่ะ มาถึงข้อห้านะคะ หากใครทำบุญด้วยการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ จะเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์แรงกล้า การบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อานิสงส์ผลบุญดังกล่าว จะส่งผลให้คนที่ทำบุญด้วยวิธีนี้ มีอำนาจ บุญวาสนาสูง จะทำงานก็สำเร็จเจริญก้าวหน้าอย่างไร้อุปสรรค ชีวิตจะมีแต่ชื่อเสียง มีคนยอมรับนับถือ ทำอะไรก็มีคนสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี หากชีวิตมีเคราะห์ก็จะผ่านพ้นและกลับมาพบกับความสำเร็จได้อีกครั้ง ชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็จะพบแต่ความสุข ความเจริญสดชื่นเสมอเลยนะคะ มาถึงข้อหกค่ะ หากใครทำบุญด้วยการถวายเชิงรองก้นบาท นั่นก็จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการมีคนคอยอุปถัมภ์เกื้อหนุน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีคนคอยแนะนำ ยามใดที่พลาดพลั้งก็ไม่มีวันอยู่โดดเดี่ยว เพื่อนและญาติมิตรจะอยู่รวมกันเป็นอย่างอบอุ่น คนรอบข้างก็เป็นคนที่ไว้ใจได้ เขาจะมอบแต่ความจริงใจให้ และช่วยแบ่งเบาภาระได้เป็นอย่างดี นอกจากอานิสงส์ของการอุปถัมภ์แล้ว ก็จะส่งผลให้ใครที่ทำบุญ จิตใจสงบ จะทำอะไรก็คิดออก และเกิดความผิดพลาดน้อยด้วยนะคะ มาถึงข้อเจ็ดค่ะ หากใครทำบุญด้วยการสร้างศาลาโรงฉัน ผู้ที่มีจิตศรัทธาทำบุญด้วยการสร้างศาลาโรงฉันถวายพระสงฆ์นั้น จะได้รับอานิสงส์ผลบุญทั้งชาตินี้และชาติหน้า จะเป็นคนที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปโภค บริโภคครบครัน ครั้นเกิดในชาติภพหน้าก็จะเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ไม่มีวันตกต่ำ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ จิตใจก็สมบูรณ์ ไม่มีเรื่องเดือดร้อนกายและใจ เมื่อร่างกายและจิตใจพร้อมแล้ว อายุของคุณก็จะยืนยาว อยู่เป็นหัวหน้าครอบครัวจนประสบความสำเร็จสูงสุดได้อย่างง่ายดาย ชีวิตของใครที่ทำบุญด้วยวิธีนี้ จะคิดอ่านทำอะไรก็ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะคะ มาถึงข้อแปดค่ะ หากใครทำบุญด้วยรัดประคตแด่พระสงฆ์จะเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของความมั่นคงทั้งทางจิตใจที่ไม่หลงไหลในทางที่ผิด แล้วก็ร่างกายที่พร้อมด้วยฐานะเจริญรุ่งเรือง เป็นคนที่น่าเชื่อถือ คำพูดศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนพร้อมจะยอมรับคำแนะนำต่างๆ นอกจากนี้จะมีความสมบูรณ์ในเรื่องของญาติมิตร และบริวารที่เป็นคนดี และอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ ในเรื่องของสติปัญญาจะเป็นคนที่มีสมาธิดีมากๆ และมีไหวพริบปฏิภาณเหนือคนอื่น อนาคตจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มั่งคั่งด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีเลยนะคะ มาถึงข้อเก้าค่ะ หากใครทำบุญด้วยการสนับสนุนศึกษาพระธรรม ใครทำบุญด้วยการสนับสนุนการศึกษาก็จะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ส่งเสริมให้การศึกษาหาความรู้ไร้อุปสรรค ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างในทุกๆด้าน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ หากมีความตั้งใจจริง เป็นคนที่ทำความดีขึ้น แล้วก็เห็นผลในทันตา คนรอบข้างไม่กล้าคิดร้าย อานิสงส์นี้ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยเป็นโรคร้าย ชีวิตยามแก่ที่สุขสบาย เพราะจะมีบุตรหลานบริวารที่รักใคร่ รายล้อมแล้วก็ไม่เจอกับปัญหาให้ต้องวิตกแต่อย่างใดค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ข้อสิบนะคะ หากใครทำบุญด้วยการปิดทององค์พระ ก็จะเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญทางด้านทรัพย์ ถือได้ว่าจะมีความมั่งคั่ง รวยทรัพย์ จะหยิบจะจับอะไรก็ทำเป็นเงินเป็นทอง ได้อย่างง่ายดาย อานิสงส์นี้จะทำให้เป็นที่ยกย่องของบุคคลรอบข้าง เจ้านายรักใคร่ชื่นชอบ ทำอะไรก็ดูดีไปทุกๆด้าน เหมือนแสงทองอันรุ่งโรจน์ จะมีรูปงาม สวยสะดุดตา เป็นที่น่านับถือและรักใคร่ ดูมีสง่าราศีในชาติหน้าก็จะเป็นใหญ่เป็นโต ไม่พบเจอผู้ที่คิดร้ายด้วย เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดการทำบุญ สิบ แบบที่จะช่วยหนุนดวงของพวกเราได้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ